สวัสดีค่ะ รู้ก่อน ป้องกันได้ รักษาทัน โรคฝีดาษวานร หรือ Mpox ทำความรู้จักฝีดาษวานร สาเหตุที่เรียกว่าฝีดาษวานร Monkeypox มีที่มาจากการค้นพบครั้งแรกในสัตว์ค่ะ จุดเริ่มต้นจากการค้นพบในห้องแลบในปีพศ สองพันห้าร้อยหนึ่ง คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบแปด นักวิทยาศาสตร์ตรวจพบอาการป่วยของคนที่คล้ายกับฝีดาษในลิง ที่ถูกนำมาใช้ในการศึกษาวิจัย ณ สถาบัน Statens Serum Institute ในประเทศเดนมาร์ก จึงเป็นที่มาของชื่อฝีดาษลิง ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ โรคฝีดาษวานร หรือ Mpox เกิดจากเชื้อไวรัสในกลุ่ม Orthopox virus ซึ่งเป็นกลุ่มเดียวกับไวรัสที่ทำให้เกิดโรคฝีดาษในคน smallpox เชื้อนี้เป็นโรคติดต่อระหว่างสัตว์สู่คน และสามารถติดต่อจากคนสู่คนได้ผ่านการสัมผัสใกล้ชิด ไวรัสมีโครงสร้างทางพันธุกรรมเป็น ดี เอ็น เอ สายคู่ที่มีความคงทนในสภาพแวดล้อมได้ในระดับหนึ่งค่ะ การแพร่กระจายของเชื้อเกิดขึ้นได้หลายทาง ได้แก่ การสัมผัสโดยตรงกับเลือด สารคัดหลั่ง หรือตุ่มหนองของผู้ป่วย การสัมผัสสิ่งของที่ปนเปื้อนเชื้อ เช่น เสื้อผ้าหรือผ้าปูนอน และการแพร่กระจายผ่านละอองฝอยทางการหายใจ เมื่อมีการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ติดเชื้อเป็นเวลานาน ระยะฟักตัวของโรคอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงยี่สิบเอ็ด วัน อาการเริ่มต้นประกอบด้วย มีไข้สูง ปวดศีรษะอย่างรุนแรง ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ปวดหลัง และที่สำคัญคือ ต่อมน้ำเหลืองโต ซึ่งเป็นลักษณะเด่นที่แตกต่างจากโรคไข้ออกผื่นชนิดอื่นค่ะ ผื่น Mpox จะมีการเปลี่ยนแปลงเป็นระยะ เริ่มจากผื่นราบ พัฒนาเป็นผื่นนูน ตุ่มน้ำใส ตุ่มหนอง และสุดท้ายจะกลายเป็นสะเก็ดแล้วหลุดลอกออก ผื่นมักขึ้นหนาแน่นที่ใบหน้า แขน ขา และอวัยวะเพศ ความอันตรายของโรคอาจนำไปสู่ภาวะแทรกซ้อน เช่น การติดเชื้อแบคทีเรียซ้ำซ้อนบนผิวหนัง ปอดอักเสบ การติดเชื้อในกระแสเลือด และการติดเชื้อที่กระจกตา ซึ่งอาจทำให้สูญเสียการมองเห็น กลุ่มเสี่ยงที่มีอาการรุนแรงได้แก่ เด็ก ผู้ป่วยที่มีภูมิคุ้มกันบกพร่อง และสตรีมีครรภ์ค่ะ การวินิจฉัยโรคทำได้โดยการเก็บตัวอย่างจากตุ่มหนองหรือตุ่มน้ำ เพื่อตรวจหาเชื้อด้วยวิธี พี ซี อาร์ ในห้องปฏิบัติการ ซึ่งเป็นวิธีที่มีความแม่นยำสูงสุดในการยืนยันว่ามีการติดเชื้อไวรัสฝีดาษวานรหรือไม่ค่ะ การป้องกันที่ดีที่สุด คือการหลีกเลี่ยงการสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ที่มีอาการเข้าข่าย หมั่นล้างมือบ่อยๆ ด้วยสบู่ หรือแอลกอฮอล์เจล ไม่ใช้สิ่งของส่วนตัวร่วมกับผู้อื่น และการฉีดวัคซีนป้องกันสำหรับกลุ่มบุคคลที่มีความเสี่ยงสูง ตามคำแนะนำของบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ปัจจุบันยังไม่มีการรักษาเฉพาะเจาะจงสำหรับ Mpox การรักษาหลักคือการรักษาตามอาการ เช่น การให้ยาลดไข้ การดูแลแผลให้สะอาดเพื่อป้องกันการติดเชื้อซ้ำซ้อน และในรายที่มีอาการรุนแรง หรือมีความเสี่ยงสูง แพทย์อาจพิจารณาให้ยาต้านไวรัส กลุ่มเทโควิรามาดโรคฝีดาษวานรเป็นโรคที่เฝ้าระวังได้ด้วยความไม่ประมาทค่ะ หากพบอาการผิดปกติ หรือมีประวัติสัมผัสกลุ่มเสี่ยง ควรไปพบแพทย์ทันที เพื่อรับการวินิจฉัย การมีความรู้ที่ถูกต้องจะช่วยให้เราปกป้องตนเอง และคนที่เรารักได้ค่ะ สถานการณ์โรคฝีดาษวานรในไทย เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พบผู้ติดเชื้อจำนวน แปดร้อยแปดสิบแปด ราย ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขค่ะ
สุขภาพดีเริ่มต้นที่ตัวเรา เพื่อชีวิตที่ยืนยาวและมีความสุข Good health starts here for a long and happy life.